สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอตัวช่วยทำความสะอาดเลนส์กล้องครับ ตามมารับชมได้เลยครับ ตัวสินค้าจะเป็นเจลกาวเรซินสังเคราะห์ครับ หนึ่งกล่องจะมี สี่สิบแปด ชิ้นครับ เมื่อเปิดออกมาจะเจอ สอง แพ็คครับ แพ็คละ ยี่สิบสี่ ชิ้นครับ เวลาเปิดฝาแนะนำให้สอดนิ้วเข้าไปกดไม้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดไว้ตัวกาวจะติดกับฝาขึ้นมาด้วยครับ เวลาใช้งานเราก็จะหักออกมาทีละไม้นะครับ ตัวเนื้อกาวจะเป็นเจลเรซินสังเคราะห์นะครับ เวลานำไปใช้งานจะไม่เกิดชั้นฟิล์มที่ทำให้ขุ่นมัวนะครับ การใช้งานเราก็จะแตะไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไม้ไปด้วยนะครับ ตอนแตะ ฝุ่นและคราบสกปรกก็จะติดไม้ออกมานะครับ เหมือนกับในภาพเลยครับ หากท่านใดสนใจก็กดที่ลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ